สวัสดีค่ะ โรงเรียนอนุบาลบ้านด่านลานหอย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขต1ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งค่ะ โรงเรียนอนุบาลบ้านด่านลานหอย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขต1ภายใต้การบริหารงานของนายรัฐพลโพแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวสมคิดบุญบูรณ์ และนางสาวลดาวรรณสำราญ รองผู้อำนวยการโรงเรียน เปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 763 คน มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 36 ท่าน โรงเรียนอนุบาลบ้านด่านลานหอย เป็นองค์กรที่จัดบรรยากาศและสิ่งแวดล้อมดี มีครูมืออาชีพที่สร้างสรรค์การเรียนรู้ พัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ ก้าวทันเทคโนโลยี ดีงามด้วยคุณธรรม จริยธรรม ประสานสัมพันธ์กับชุมชน ดำรงตนตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนอนุบาลบ้านด่านลานหอย เป็นโรงเรียนที่มุ่งจัดการศึกษาให้มีคุณภาพ ได้มาตรฐานทางการศึกษาของชาติ และสอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่น เป็นที่ยอมรับของนักเรียน ผู้ปกครองและชุมชน เป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตให้กับชุมชนและสังคม มีการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ โดยผู้บริหารมีวิสัยทัศน์ และมีความเชี่ยวชาญ เป็นโรงเรียนต้นแบบในด้านการพัฒนาให้กับโรงเรียนอื่นได้ โดยการใช้การบริหารจัดการแนวใหม่ ที่มุ่งพัฒนาโรงเรียนในทุกๆด้าน ทางด้านวิชาการ กระบวนการเรียนรู้ สภาพแวดล้อมของโรงเรียน และการนำเครือข่ายเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารมาใช้เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนรู้ และการบริหารจัดการโดยมุ่งหวังให้เด็กไทย เป็นคนดี มีคุณภาพ และมีอนาคตที่สดใส สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ในการจัดประสบการณ์เรียนรู้ คณะครูได้มีการนำเทคนิคและนวัตกรรม มาปรับใช้แบบผสมผสาน ผ่าน 6 กิจกรรมหลัก อาทิ STEM Education มุ่งเน้นการส่งเสริมพัฒนาการทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญา และการเรียนรู้ โดยมีการปูพื้นฐานที่สำคัญในการเรียนรู้ในศาสตร์ต่างๆ มีการบูรณาการศาสตร์ทั้งวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ ศิลปะ และคณิตศาสตร์ ทั้งในด้านธรรมชาติของศาสตร์ แนวคิด เนื้อหา ทักษะกระบวนการ และเจตคติ โดยเรียนรู้ผ่านการบูรณาการ ท้าทายผู้เรียน กระตุ้นโดยการใช้การเรียนการสอนแบบ Active Learning และเชื่อมโยงกับชีวิตจริง นักเรียนมีนิสัยใฝ่รู้ รักการอ่านและการค้นคว้า สามารถแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง เป็นคนดีมีคุณธรรม รู้จักคิดวิเคราะห์ มีทักษะการดำรงชีวิตในสังคมยุคใหม่ ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเพื่อการเรียนรู้ สร้างงาน สร้างอาชีพ สามารถนำเสนอผลงานได้อย่างสร้างสรรค์ สืบสานวิถีวัฒนธรรมไทยอย่างเชื่อมั่นในตนเอง ครูมีทักษะวิชาชีพในการพัฒนาหลักสูตร และกระบวนการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ทันสมัย เหมาะสมกับนักเรียน มีความกระตือรือร้น สนใจ ใส่ใจดูแลช่วยเหลือนักเรียน ได้เรียนรู้และพัฒนาตนเองตามศักยภาพอย่างเต็มกำลังความสามารถ เป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงให้กับโรงเรียน มีการบริหารจัดการที่มีความรู้ความสามารถในการพัฒนาวิชาการหลักสูตร นวัตกรรม และกระบวนการเรียนรู้ไปสู่การปฏิบัติอย่างมีประสิทธิภาพ และคุณภาพ เกิดประโยชน์สูงสุดแก่นักเรียน โดยอาศัยการมีส่วนร่วมจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง โรงเรียนเป็นโรงเรียนชั้นดี มีคุณภาพ มีบรรยากาศและสภาพแวดล้อมที่อบอุ่นปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ที่มีเอกลักษณ์อันโดดเด่น เป็นต้นแบบของการปฏิรูปการศึกษาที่แท้จริง ซึ่งเกิดจากการร่วมคิด ร่วมปฏิบัติ ร่วมพัฒนา ร่วมสนับสนุนจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง และประชาสังคม
โรงเรียนอนุบาลบ้านด่านลานหอย ขอขอบคุณค่ะ